วันนี้จะต้มมาม่าตัวนี้ เพื่อนเรามาฝากจากเกาหลี ยังเหลืออยู่ บ่เห็นข่อยได้หัน เป็นมาม่าแบบไม่ใช่แบบแห้งนะคะ เป็นแบบน้ำ วัตถุดิบของเราคือมีเลือด และก็มีกุ้ง อันนี้เป็นกุ้งยังดิ้นอยู่เลยนะฮะ ที่บ้านคุณน้าเขาเลี้ยงกุ้ง อันนี้เป็นเป็นเป็นลูกกุ้งมัน ส่วนตัวโตเขาจับขายไปแล้ว แล้วก็จะมีผักบุ้ง อันนี้คือเลือดที่ยังมีอยู่นิดนึง ไข่เคยก็หมดแล้ว ใส่ลงไป โอเค ผักบุ้งใส่ลงไป อลังการงานสร้าง เต็มถ้วยฮะ อันนี้เป็นแบบน้ำนะคะ ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า เพราะว่าร้านหยุดหลายวันไม่มีวัตถุดิบอะไรเลย อันนี้เป็นผงมัน เหลือเหลือบะหมี่เย็นอยู่ อันนี้เหมือนเคยกินอยู่ครั้งนึง feel เหมือนกินแบบต้มยำนิดนึง แต่หอม เฮ้ยมันคนละห่อนี่หว่า อันนี้เป็นลูกกุ้ง มันเป็นกุ้งกล้ามแดง วันนี้ที่บ้าน เอ่อ จับ จับกุ้งขายกัน เหลือแต่กุ้งฝอย ก็เลยเอามากิน เลือด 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 อืม ร้อน ใส่ผักบุ้งอลังการ เส้นมาม่าเกาหลีมันเหนียวนุ่มอยู่แล้ว ซูซี่ลูก อืม เนี่ย มึง รับบทฆาตกรกันจักคราว นี่ เอ้า บ่ตาย นี่ บ่โต ซูซี่ลูกอย่ากวน อันที่ยกขึ้นนี่ว่าอย่างไรมันห่อน จริงๆมีสาหร่ายอยู่นะคะ แต่ว่า มันเป็นสาหร่ายที่แบบ ไม่ใช่สาหร่ายอบแห้ง เส้นอร่อยมาก อืมเลือดนุ่ม อืมหอมครับ อืมอยากซูดเส้น กุ้ง อันนี้ไม่ใช่กุ้งนะ กุ้ง <laughs> มันเป็นกุ้งกล้ามแดง อืม อืมมันไหลลง เลือดนุ่มมาก ผักบุ้งก็กรุบกรุบอืมผักบุ้งอร่อย อืม มือใส่กับตะเกียบทางนี้เด้อถือข้าง ครัวยาย่าหยุดหลายวันเลยนะคะหยุดตั้งแต่ พฤหัสที่แล้ววันนี้ก็วันอังคารแล้ว ถึงไปขอนแก่นด้วยแล้วก็ เกี่ยวข้าวด้วย คาดว่าพรุ่งนี้จะ เปิดฉากทำการแสดงอยู่ คำสุดท้ายอิ่มแล้ว เลือดนุ่มมากดึงดึงดึง ดูซิลูก เวลามันตัวโตนะคะมันจะเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนกุ้งมังกรนะคะ เอ้ยเหมือนกุ้งกล้ามกุ้งกล้ามแดงกุ้งกล้ามกรามไหม วันนี้มันไม่เผ็ดนะวันนี้ ออกนัวๆเหมือนกินซุปมิโซะไหม ไอ้ที่บอกเหมือนรสต้มยำมันมันมันคนละห่อกัน อืมอืม ไปหยุดพรุ่งนี้เปิดฉากทำการแสดงเหมือนเดิมบ๊ายบาย